สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวนะครับ พามาชม วันนี้จะย้ายรถอีกแล้วครับ มาอยู่ที่บ่อนี้ประมาณ 2-3 วันได้แล้วครับ เอาคันคูสะหมดไป นี่ครับ ไปเกือบหมดนะครับผมเกือบหมดนะครับ ไป100 กว่าเที่ยวครับ100 กว่า ว่ารถเราวิ่งแค่2 คันนะครับมันก็ โอ้ยมึงไปยัง มาเก็บของแม่เสียรถขึ้น เก็บของเร็ว อย่าง ทำพอดเลย บ่เติมก็ได้ไปเติมอยู่ปั๊ม ไปเก็บขึ้นใส่รถนั่นไปเอาเติมรถมึงก็ได้ เติมรถลุงเป็ดก็ได้ เติมรถแมคโครก็ได้ เอาแมคโครขึ้นนะครับ เก็บสาดเก็บยัง ตรงนี้ตรงนี้ ฮะ เป็นหยังก่อน เป็นหยัง มันมีแล้วล่มจักปอนด์นั่นเบิ่งดู10 ปอนด์วะ มันบ่หัวดอกล่มปิดประตูเขาถอยเข้าไป เดินหน้าไป คือเห็ดลางงางสั่น คือลางงางสั่น ไปอีก บิดลางงางอยู่นี่ไหม ถอยกันไป อีก นั่นเห็นบ่ มันบ่ตรง พอ มันบ่ตรงมันเขลางงางอยู่ มาทางพี่ เอาทางนี้ลงไหมไหม ทางนี้ลง พอกดมานี่กด ใจเย็น กด ขึ้นอีก อย่างน้อยดู พอไปป่ะเนี่ย ไป นี่มันเหลือเครื่องนี่ ไป ไปอีก ไป เอาเนี่ย พอ พอ เอาเราจะย้ายรถกันนะครับ ย้ายไปไกลอยู่พอสมควรครับประมาณ20 กิโล30 กิโลครับ ย้ายไปประมาณ30 กิโล เป็นการขึ้นครั้งที่2ครับ ปิดตู้แน่นไป วัด ตู้ปิดแน่นไปเนี่ยมันจะเปิดใส่หัวเขาวะ เวลาวิ่งไปแล้วมันเปิด อัตโนมัติ ยางอ่อนหนึ่งดิเนี่ยแต่ว่ามันยางแข็งซื่อมันเลยบ่บุบไหล กว่าล่มบ่พ่อ ล้อละ60ดิเนี่ย เดี๋ยวเราพิสูจน์กันนะครับว่า เราลดขึ้นแบบนี้เรามันจะบีบ ลมขึ้นไหม โอ้ยมันสิบีบลมขึ้นว่าพี่น้องเบิ่งนะ ดูว่ามันจะเปิดลมขึ้นไหม โอ้ขึ้นวะ พวดอ่ะ สบายเลย120ครับ ปล่อยออก เอาไว้นิดนึงพอดี โอ้สบายเลย <laughs> ปล่อยลมเข้าได้สบาย ครับเอาไว้แค่นี้พอดีครับ เดี๋ยวเราลองแหนบหน้าขึ้นอีกนะ แหนบหน้าลองขึ้นอีกนะครับสัก ข้างละแผ่นนะครับตัวละแผ่น ตัวละแผ่นแล้วก็ลองขึ้นอีกประมาณ2 นิ้วนะครับ หน้านี้ให้แข็งๆไว้เลยครับ เพราะเราอาศัย เวลาขึ้นรถใหญ่ให้มันกด มันมากดข้างหน้านะครับ เพื่อความแข็งแรง โอ้กดขุนเสยวะ แรงอยู่ลมเนี่ย ไป พอดีพอดี โอ้ สารวัตรขึ้นรถว่าตรงมาไหนเว้ย เอียง ขึ้นรถเอียงครับ แต่ว่าไม่เป็นไร โอ้ดูสารวัตรครับ นี่มาเร็วครับมาเร็ว โอ้โห จวดขนาด ต้องตีโค้งไกลๆหน่อยครับรถมันยาว โอเคครับ ตรวจเช็คลมยางหน่อยนะครับ พอ ถอยอีกหน่อยดู ถอยอีกหน่อยดู ถอยตรงดู โอ้พอ เช็คลมใหม่นะครับ ทั้ง12ล้อเลย กำลังตรวจเช็คลมยางครับ ลมยางมันเท่ากันไหม ขางนี่ล่มหลายกว่ามั้งครับ แม่นปะ ฝั่งโน้นลมอ่อนนะครับฝั่งนี้ลมเยอะครับมิน่าที่เรา ขับมามันถึงเป็นแบบคล้ายๆมันจะเอียงฝั่งโน้นครับ
รอบไหนก็มีลม มันซึ่งสอนผมจะแต่งสอน
อ๋อ เอาแต่งให้เด้อสร้างเด้อ เติมเข้าไป110นะครับ110แล้วมั้งครับสร้าง
เดี๋ยวขาหน้าผมใส่ร้อยอ่ะเพราะขาหน้า
ขาหน้าใส่100ล้อละ100ครับ ล้อหลังใส่110ครับ เติมได้ครับแกบอกว่า เติมได้103 104ครับยางพวกนี้นะ ปกติมันมีแค่เกียร์10ครับ ที่เขาเติมมาให้ครับเราก็ยังไม่ได้เช็คนะครับเราขน200ครับ เราขน200นะครับเติมแค่เกียร์10นะครับ60 70นะครับ ยางเรเดียนสามารถอัดลมได้เยอะครับ รถ6 ล้อ
หน้านี่เติมล้อไหนบ่ได้เลย
ฮะ
กูหน้าเนี่ยเติมล้อไหนบ่ได้จักล้อเลย เขาใส่เบียงแล้ว พี่
แต่กระทะไม่ตรงกัน
สั่งไป
แล้วเราเติมยังไงครับล้อในเนี่ย
เติมบ่ได้ต้องยิงออกอย่างเดียว
ฮะ
ถ้ารถเป่าเขาไปให้เขายิงออก
โอ้เติมได้เฉพาะล้อนอกใช่ไหมเนี่ย
เฉพาะกูหน้านี่นะ อันนี้เติมได้หมด อันนี้เขาใส่ไม่ตก
ล้อไหนเติมไม่ได้เนี่ยครับ ล้อไหนที่เติมไม่ได้
ล้อไหนล้อไหนทั้งสองด้านเลย
โอ้ล้อในเส้นนี้ ฝั่งโน้นก็ไม่ได้ แต่ว่าคู
จุบอยู่ตรงนี้พอ่ดี
ข้างหลังได้
ใช่
ทั้งสี่เส้น อ๋อ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
แต่มันอยู่ตรงนี้พอดี
เพราะว่าเขาใส่มันใส่กระทะมาเฉียงกัน
ครับปิดตรง
นี่ครับ ไม่มันรูไม่ตรงกันครับเขาใส่มาเขาคงจะรีบนะ ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่มันมีลมอยู่ <laughs> มันก็มีแข็งอยู่ครับก็ใช้ได้อยู่
ยังเลยว่า